นี่คือเรื่องราวของพระเจ้าผู้สร้างโลกนี้ ตั้งแต่บ่มีหยังเลยพระเจ้าได้สร้างสวรรค์กับโลกจากความว่างเปล่า พระเจ้าก็สร้างมนุษย์คือพระเจ้าทุกอย่าง เพิ่นก็เบิ่งสิ่งที่เพิ่นสร้างก็ถูกใจหลาย พระเจ้าให้ผู้ชายดูแลสวน แต่บ่ให้กินหมากไม้ต้นหนึ่ง แต่ผู้นั้นก็ลื่นความบ่เชื่อฟัง ชายนั้นชื่อว่าอาดัม ความบาปเฮ็ดให้มนุษย์ต้องตาย และความบาปขยายออกไปทั่วโลก แต่พระเจ้ายังรักมนุษย์อยู่ และมีแผนการลบล้างบาปพวกเขา แต่บ่แม่นวิธีที่สมบูรณ์ที่สุด พระเยซูเป็นพระบุตรของพระเจ้า มาเกิดในท้องของหญิงสาวพรหมจารีคนหนึ่งชื่อมารี ทอมใจเกิดในที่ต่ำต้อยในคอกสัตว์ พระองค์มีชีวิตที่สมบูรณ์แบบ มีความรักที่จะช่วยมนุษย์ทุกคน การมาเกิดในโลกถือว่าเป็นการเสียสละอย่างใหญ่หลวง และเชื่อฟังคำสั่งของพระเจ้า พระเยซูสละชีวิตของพระองค์ คือถูกฆ่าบนไม้กางเขน บูชาไถ่บาป จ่ายราคาความบาปแทนมนุษย์ทุกคน นี่เป็นการแสดงความรักของพระเจ้าต่อมนุษย์ที่มีความบาป พระเยซูคริสต์ได้ตาย และถูกฝังไว้ในอุโมงค์3 มื้อพระองค์ก็ฟื้นคืนจากความตาย พระเยซูคริสต์เสด็จขึ้นสู่สวรรค์ และวันหนึ่งจะกลับมาอีกเทื่อหนึ่ง สิ่งที่ได้ยินทั้งหมดนี้มีความหมายสำหรับชีวิตพี่น้องบ่ ในโรมบทที่3ข้อ23บอกว่า ด้วยว่าคู่คนได้เฮ็ดบาป จั่งได้เสื่อมจากพระสิริของพระเจ้า โรมบทที่6ข้อ23บอกว่า โดยว่าค่าจ้างของการเฮ็ดบาปคือความตาย แต่ชีวิตที่พระเจ้าประทานให้นั้น คือชีวิตนิรันดร์ในพระเยซูคริสต์เจ้าของเฮา โรมบทที่5ข้อ8แต่ว่าพระเจ้าได้แสดงความฮักแพงของเพิ่นมาปรากฏให้กับคนเฮาทั้งหลายแล้ว คือในยามที่เฮายังเป็นคนบาปอยู่นั้น พระคริสต์ก็ยังลงมาตายเพื่อเฮา ในโรมบทที่10ข้อ9บอกว่า โดยว่าคันเจ้าสิรับโดยปากว่า พระเยซูคริสต์เป็นพระผู้เป็นเจ้า กับเชื่อในใจว่าพระเจ้าได้บันดลให้เพิ่นเป็นขึ้นมาจากความตายแล้ว เจ้าสิได้รอดพ้น ในยอห์นบทที่3ข้อ16บอกว่า โดยว่าพระเจ้าได้เมตตาฮักชาวโลกหลายส่ำใด จั่งได้อุทิศพระบุตรลูกโทนของเพิ่น เพื่อผู้ที่เชื่อวางใจในเพิ่นผู้นั้นสิบ่ได้พินาศ แต่มีชีวิตตลอดกาลเป็นนิจ เจ้าอยากได้ชีวิตแบบนี้บ่?